คู่นี้ห้าพันนะครับสามยกสามยกครับสามยกคู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ พิธีเปิดแล้วก็จะเป็นคู่มวยถ่ายทอดเลยนะครับ
เสี่ยวินยอดมวยสยามตอนนี้มาแล้วนะคะอาจารย์สมควรค่ะนี่มวยเสี่ยวินมาทั้งสองท่านแล้วนะคะ ต้อนรับด้วยค่ะเจ้าของเป็นคู่พิธีเปิดเลยนะแดงนี้เอกลักษณ์ลูกสร้างว่า รับทราบว่าสามยกต้อนรับท่านผู้เกียรติแฟนหมัดแฟนมวยเราด้วยนะคะวันนี้ มหากุศลจริงๆค่ะ มวยดีปะทะหมอรำดัง อาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุลบนเวที รับทราบนะสองใจสามยกเท่านั้นนะ รีบทำครับรีบทำ ยกที่หนึ่ง คู่มวยถ่ายทอดตามใบรายการเลยนะครับ หัวหน้าคณะนักมวยรับทราบนะคู่มวยถ่ายทอด ตามใบรายการนะคะเริ่มต้นที่คู่ต่อไป เป็นคู่พิธีการ คู่ที่หนึ่ง เดินลุยศิษย์นายกสมชายเจอกับเลิศศักดิ์ไรนาสวนผสม คู่สอง ก้องวนาวนาสวรรค์เจอกับกิติเดชมวังหินคู่สามมีโชคธนพลรีสอร์ทเจอกับสามกอช่องแอลบุรีรัมย์ คู่สี่ เป็นคู่มวยชิงแชมป์ ของชมรมมวยเทศบาลจันทร์แสนชัยนะคะรุ่นยี่สิบเก้ากิโล วังจันน้อย อัศวินมือถือนะคะจะเจอกับแสนเก่งวันดีเกษตรเป็นลำดับสี่นะคะ ลำดับห้า พยัคฆ์มงคลศิษย์พ่อน้ำเจอกับลีโอวันดีเกษตรลำดับหกไฟมังกรจอห้าพยัคฆ์เจอกับพลายดำธนพลรีสอร์ทแล้วก็เรียงลงมาเลยนะคะ ระบุคู่แล้วแจ้งทุนแจ้งยอดได้เลยค่ะ ยกที่หนึ่งนะครับสามยกเท่านั้นนะ ทำยังไงทำให้ดีที่สุดออกอาวุธออกอาวุธ ไม่ใช่ห้ายกนะครับสามยกนะครับ แดงนี้ เอกลักษณ์น้ำเงินสั่งฟ้าอ่ะพักก่อนค่ะนี่คือคู่มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะคะคู่ต่อไปจะเป็นคู่พิธีเปิดค่ะ
ไปเอาลูกเอาเมียยกกองแก้วพิษวงศ์ เอาแม่คุณบอก แม่จะพาไปตามหาพ่อของลูกยกกองแก้วพิศวงไปลัก
แล้วก็ขึ้นมานั่งรอครับด่วนจีเลยค่ะทีมงาน ทีมงานศิษย์นายกสมชายครับ ยกที่สองค่ะบนเวที เอกลักษณ์พิทักษ์วังหินแดงสั่งฟ้าลูกสร้างว่าน้ำเงิน ยกสอง ผู้มวยถ่ายทอดของเรา รับใบกรอบประวัติแล้วก็มีทุนมียอดส่งเลยนะคะเรื่องทุนการศึกษา เจ้าหน้าที่ของเราอยู่ด้านหน้าประชาสัมพันธ์ด้านล่างนะคะสามารถส่งได้เลย ยกที่สองนะ เร่งเลยครับเร่งเลยครับเพราะสามยกเท่านั้นครับ เอกลักษณ์นี่แดงสั่งฟ้าน้ำเงิน คู่ต่อไปจะเป็นคู่พิธีเปิด แล้วก็มีการถ่ายทอดสดทางด้าน เฟซบุ๊ก ของ เพจนายบุญมีด้วยนะคะคู่ต่อไป เริ่มต้นคู่ต่อไปเลย นักมวยขึ้นมานั่งรอค่ะ เดินลุยศิษย์นายกสมชายเจอกับ เลิศศักดิ์ ไล่นาสวนผสมนะคะคู่ต่อไป สองยกผ่านไปนะคะสำหรับ
ผู้ใด
นักมวยมาครับรับนวมไปหมดหรือยัง อ้าวยังไม่รับนวมเร็วครับคู่ต่อไปครับย้อนยุคพิธีเปิด เดินลุยเดินลุยด่วนเลย บนเวทียกสุดท้ายแล้วครับยกสุดท้าย มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ เอกลักษณ์พิทักษ์วังหินแดง สั่งฟ้าลูกสร้างว่าน้ำเงิน ยกสุดท้ายครับ
เดินลุยแจ้งแล้วนะครับอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ทางด้าน เลิศศักดิ์นะครับเกษตรอินทรีย์นะครับ รับทราบนะครับ เดินลุยแจ้งมาที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ
อ้าวยกสุดท้ายครับคู่มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์
ชูไปที่มุมแดงนะครับทางด้านของ เอกลักษณ์พิทักษ์วังหินครับเป็นฝ่าย ชนะ